ກາບສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີ เอฟ ซี เบิดซุผู้ซุคนเนาะพี่น้อง มาพบกับบ่าวสุขตอนแลงพี่น้องเอ้ย <coughs> ไข้ตอนแลงก็บ่ทันลดเนาะพี่น้องเนาะ
พอมึงก็สิเปิดอันนี้เขาใส่ผิด
ปวดหัวปวดโตแรงเนาะพี่น้อง ปวดหัวแรง ที่แรกหั้นตอนเช้าบ่าวสุขคิดว่าสิ อ่า กินยาลองเบิ่งแล้วก็ฟังเบิ่งอาการมันหั้นนะพี่น้องว่ามันสิเซาหรือบ่เนาะ เพราะว่าบ่าวสุขกินยาก็ไคแหน่แต่ตอนกินยาเนาะพี่น้อง เบิด เบิดติดยาก็ไข้ขึ้นแรงไข้ขึ้นสูงพี่น้องเอ้ย จนหนักเบิดหัวเนาะ มื้อนี้สิให้บ๊อบบี้พาไป อ่า คลินิกเนาะพี่น้อง คลินิกอยู่เขตบ้านเรานี่แหละพี่น้อง อ่า โรงหมอชุมชนก็มีคือกันเนาะพี่น้อง แต่ว่า อ่า เราสิไปคลินิกเอาเนาะพี่น้อง เดี๋ยวอีแม่ก็ใส่ไป ตอนนี้ไคแหน่ ไคแหน่น้อยหนึ่ง อีแม่ไปเช็ดให้บางแลงนี่
บางหนึ่งสิว่าบางแรกสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ใจจะมีเงินบ่
ปานปลาโต
ยืมเงินติ มีเงินพอกิน
สบายดี นี่
อยู่กระเป๋านี่
อืมพี่น้อง
ใช้อีโดขับรถพาไปเนาะพี่น้อง น้อยๆก็บ่อยู่ น้อยๆไปหลิ้นบ้านเจ๊อำมาลาเนาะพี่น้อง หลิ้นเจ๊อำมาลา หลิ้นบ้านเจ๊อำมาลากับบ่าวเอเนาะ บ่าวสุขก็ว่าอยากไปอยู่ดอกแต่ว่ามันไข้เนาะมื้อนี้ แล้วก็ว่าสิไปบุญบ้านหมู่มื้อนี้หั้นแต่ว่าไข้เนาะพี่น้องก็หยุดเบิดบ่ได้ไปไสพี่น้องเอ้ย นอนตีงบ่ได้เบิดมื้อ เอฟ ซี เม้นมาบอกว่าให้กินน้ำหลายๆเนาะพี่น้อง บ่าวสุขก็กินน้ำหลายๆไข้นี่มันมีอาการเจ็บหัวเนาะพี่น้อง
เออกินหมดแล้ว
ปวดโต ปวดโตแรง แต่ว่าบ่มีอาการไอบ่มีน้ำมูกเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่ามันบ่ทันได้เป็นบ่หรือจั่งใดล่ะ
อืม
ไปพี่น้องเราจะไปกับบ๊อบบี้เนาะ สบายดีเด้อบ๊อบบี้
ใช่จังไงสุขสบายดีเด้อ
ใส่ข้างหน้าเด้อ
ติดตามเสมอเนาะ
สิเบิดเท่าใดแม่จะไปบางหั้นเบิดเท่าใด อันแสนปลาย
เพราะแต่เบิดข่อยไปสองเถื่อเบิดสองแสนสามแสน
บ๊ายบาย
พระ
มาเผื่อไว้สามแสน
ถ้าสามแสนแสนเอาอันนี้
อันแปดเก้าร้อย
ใส่แล้วก็เจรถค่ะสุกเอารถตัวนี้บ่ไปเด้อเอารถมา
เอารถอีหน่อยนี่ก็ได้ไป เพิ่นหากระแจ
อีกสามร้อยยี่สิบหก
เดี๋ยวเราสิไปคลินิกอยู่บ้านโคกหนองไผ่พู้นเนาะพี่น้องเนาะ ไกลเติบ
โอ้คือ
ค่อยขี่เด้อบ๊อบบี้ หนาว
บางทีมันสิฮอดบ่เฮ้ย
เออก็ค่อยขี่ไป จั่งบ่หนาว นั่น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 โอ้อีโดก็บ่เด้งขึ้น
บ่เด้ง
อ่าบ่รถเท่าไหร่
เนี่ย รถผู้ใด
สงสัยรถเขาเจ้าผู้ที่เข้ามาย่างมาบ่ตาเด้
ไปที่เขาไหนได้ดอก
ฮะฮอดคลินิกแล้วคือบ่ขี่เข้าในดอก
ฮะ
เออเจ็บหัวเด้อกูอะถือเอากันน็อกเอาอันนี้ไว้จอดเฮ็ดหยัง
แม่
กูติดโควิดกับมึงไดเอ้ยมึงติดโควิดกับกูได
อีกแม่ก็ดีเลย
เฮามาฮอดอันนี้แล้วเนาะพี่น้องบ้านโคกนะไปหาเราอยู่ไสบัดนี้
ไป มามา นี่เราต่อฮะ
ไปแบบไปว่าเรียกโม่เลย
ไปขึ้นไป
ว่า
ได้อยู่บ่ดิ
ฮะ
ได้สิ
เรื่องเรื่องชีวัดอุณหภูมิก่อนนะ
โอ้ย
สามสิบหกสิบหกองศาเอง
เอาเงินมาเนี่ยสองพันห้าพัน
สิได้เจาะเลือด
เจอเดือดบ่
แต่คือสิเจ็บเด็ก
ไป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 น้ำสั่นทั้งหมด
หนาวแต่ว่า
ขี้เหี้ยใส่ขี้เหี้ยทางในพี่ตะวะ
มาแต่ว่า
นะคะเอาขาทางในข่อยก็เป็นตุ่ม
อากาศนะ โอเคบ่
มันลูกแม่
ฮะ
ไม่แม่น
ลูกอีสัน
ไม่โอ
เจ้าเนี่ย
ไม่รู้ว่า
ฮะ
โรงพยาบาล
ไม่แม่บ่บา
โอ้ยจะมาได้หาก่อน
อันนี้มันเป็นโควิด
เอาขาทั้งเอาขาทั้งในบ่ได้ขาทั้ง
ไม่รู้โอ้สามสิบเจ็ดองศาเลย
เอาออกได้ซะบ่
เอาไม่ถึงถึง
มันขึ้นน่ะบ่
เขาไปไปกวาดที่บอกเส้นเลยเขามาเป็นอย่าง
ใคร
บ่นะ
ข้อยบ่ได้ไปกวดนะ
จำคนผิด
มันคนเดียว
เอ้า เมื่อมันผู้ผู้กินข้างผู้มีรถคันยังไงเห็นบ่ รถจักรเนี่ย
ไผวะ
จี พี เอส น่ะบ่
โอ้มักน้อยๆน้อย
น้อย
มันต่างอยู่ป่ะ
ๆแม่นน้องน้องเพิ่น
น้องข้อย
โอ้ไปกับน้อง
แม่น
หมอนั่นก็เป็นโรคหัวใจ
มันเป็นโรคอิหยัง
มันบ่แน่หรอกนะฮะ เป็นคนแบบอ่อนโยนเนี่ยเป็นคนอ่อนโยนอารมณ์
สิบองศาเลย
ดับเลยนะ
อาการเป็นยังไงครับ
ไปให้นี่ โตบ่ เบิดหัวอยู่
ฮะ
บ่
ก็เออเจ็บเหรอ
บ่เขา
คือคือเป็นว่าไง
ฮะ
คือเสียงคือ
คือท้อง
ก่อน ได้เลย
บ่
อะไรว่าอะไรจักมือ
ไอ้ว่าอาการเกิดมา นี่แบบ
จะค่อยไปโดดของกู แล้วจะได้รถได้ไปโดดรถเจ็บ ฮะ ไอ้ลูกโบราณกิน
เฮ้ย มันยังกินฟองมาแล้วเนาะเฮ้ย
โรคประจำตัวเคยเห็นยัง
เคยตอน สองพันสองพันหก เคยไป
มาครับ สั่งจะสั่งคนมันไปสมองไฟจะบาหน้าบัวองยาเขาแทงยากับคุณ
ตัวที่โทรเป็นยังอะไรอ่ะ
อะไรมันบอกโอน พอย่างแป๊บจะเดินเดินทาง จะไปเจ็บข้อบ่
บ่
มักจะเจ็บหัวบ่มักวิ่งบ่บ่มักปอปอดในคอในเวลาคอ
ปวดอยู่บางเทื่อ
บ่เจอลูกชายโคกบ่
ลูกชายผู้ที่สาม
มีไหม
แม่นแม่
อ่าตัวนั้นพ่อแม่มีลูกหลายคนแม่แม่ลูก
แม่สี่สิบห้า
บ่นะพ่อแม่กูจักแต่ก็แม่ว่าว่า ลูกแม่ผู้ใหญ่ทุกที
อ้าว
เขาไปอยู่ไส บ่มี
หลังอย่าง
ว่าหาเงินกูไปไว้ใช้
โอ้ยหลังจะได้มือละสิบ
โอ้ยเป็นงานให้เบิดมือเลยมือสิบกว่าพันเท่านั้น
จ้างเพิ่น สี่ห้าพัน
มันวันหนึ่งมันให้ต่ำสุดพันหนึ่งบ่ต่ำแววบ่ได้เจ็ดแปดสิบ
ดีเด้อเว้ย
ตามที่ฉันมันบอกว่าเจ็ดแปดสิบมันบ่ลด
อันนี้ว่า
แต่นั้นเดือน
ว่าไปหาไปบอก
ได้แล้ว
หายนะมึง
เห็นเลย
ติดหนี้คนหลายว่าซั่น
ย่าหยัง
ไปเสร็จหมดเลย
ว่าบ่สิไปไผเจ็บ เฮ็ดงานสิได้วันสิบกว่าพันก็สิไปไปไปเปิดที่นี่สิบกว่าพัน มันได้ไปกินแนวใหม่มันก็ได้น่ะเบิด ทำชุดแต่บ้านหกที่เจ็ดที่แสนสามแสนสามแต่ก็หยุด บ้านมันเป็นแสน เรียนของลูกศิษย์
เบิ่งกินยากับเมียนบ้าง
ที่แม่สิใส่ปลาสิใส่ถุงนี่ ตามหัวเสียเสียเลยบอกกับฉัน
ก็เอากันละมีอีกเพื่อน ซื้อมาไว้สองพัน
เดี๋ยวมันขายสองพัน
จ้ะซื้ออยู่นอกนะแต่ละเทื่อนะ
นี่เท่าไรสะเก้า
แต่ซักยาเข้าไปกับพี่แห้ง มันบ่เสียเงินมันบ่สามเนาะเราเนาะ
อืมฮึ
บ่พี่นาแลนมาพี่ยังอ่ะแลนมาตะขางพี่ นี่นี่นี่จะเลี้ยวเห็นนี่นี่แลนมานี่
พอดีจะออกเมื่อท่านเลย
แลน มานี่แล้วก็ปีนหัวออกทางนี้เลย
เดี๋ยวแตะมาหันดอก
อืมนักใหม่ค่ะ
ปานนั้นยังว่าเขาอยาก
เอ้าคู่ไปใช้จังหวัดอื่นเขาสั่ง
จังเอ๋มันก็ย่างเลาะไปอีก
ยางไปเบิ่งมันกันในเบิ่งเจ้าหัน บ่ห้องใส่คู่มันมาหนึ่งเขาเซ้ยบ่หนึ่ง
เป็นยังเกิดแต่ ซื้อยากิน
ต้นบ้านตัวเองนะตัวนี้ <gasps> เอาขอ
สามารถจะบ้านผม
แต่ว่าเนี่ย
เอาไปไฟมาส่งไป
ตี
ไหนเวลาสิไปใส่สะ
จัก
เดี๋ยวไปซื้อเมื่อไรซะเฮ้ย
มันมาเอามันไปซื้อของ
เออ
เอาลูก
เท่าไหร่
พอดีใบแสนเลย
อ่ะ
คือยานเจ็ดสิบค่ะกว่าสามสิบ
ไป
คือหยัง
ไปซักตูดไปบาทหนึ่ง จุบ
ซื้อยางอุติกาอุตเสอุตเส
จุบเสียบตูด
ซื้อซื้ออันนั้นเมื่อให้เขาเนี่ยเลยปะ ช่องเกี่ยวซานุ่ม
เออไป คือมีผู้ใหญ่เลย เออ เออโดโด
แน่มึงไปเอาเขาจังไหน
เบิดเงินไปหนึ่งแสนกีบเนาะพี่น้องประมาณ สองร้อยกว่าบาทเนาะเอามาเบิดมื้อนี้
ไม่ค้ากูก็เต็มอยู่
เออว่าวิจะไป <laughs> ติดกับบักอดคือบ่ซื้อยากิน
เมื่อนาไปมันเจ้า
ยาลดพืช อ้าวผู้สาวหลากสามมา เจ็บตูดเด้ ฮัดคือบ่เจ็บปานใดเนาะ แล้วเสียบเข่าอยู่บ่โด <laughs>
เสียจ้ะ
เนี่ยตอนนี้เขาก็มาฮอดบ้านแล้วพี่น้อง
ติโต
เขาสิมาแวะซื้อ
ว่าเอา
บักพร้าวเนาะ กับแม่ไก่กับป้าไก่พี่น้อง
คือได้คือดีแท้ อันบักพร้าวหลอดประจักหน่อยนะ นั่นนี่ นี่นี่ นี่หน่อยหน่อยเดี๋ยวเราตัวนี้ได้มาทักเกะ
หน่วยหนึ่งห้าพันกีบพี่น้อง ประมาณจักบาทเนาะสิบกว่าบาทเนาะ
เดี๋ยวพ่อโอ้
อะไรเฮ้ยมันบ่ตกเสย
คือมาขักแท้
เอามันผูกซื่อๆ
โอ้
เอา <laughs> เป็นมะพร้าวหอมเนาะพี่น้อง มะพร้าวหอมอยู่เฮือนแม่ไก่ ซื้อไปผ่ากินก่อน
ไม่จ้ะ
เอาพอดีพอดีเนี่ยแล้วจักหน้อยนึง
อยากกินมัก
นี่แหละไม่ก็ไม่แซ่นะด้วยมิน
<laughs> หอยระวังถือก <laughs>
เก็บของ
จะคล้องแน่นอนสู
เออ
บักน้อยๆมามันขึ้นเองเลย
ขึ้นได้ใช่ปะ
เลย
มันมีแห้งขึ้นดอกเจ้าของโอ้ตัวนี้แห้งดกเนาะให้เป็นดกขาวๆเนาะ
งาน
นี่อย่าง
จบ
<laughs>
อะไรเถอะ
ขึ้นปีนไหมบอบ
โอ้ยใส่สิเป็นไร
ไม่อนาคาดุดดุดแต่พี่น้องเล็กดุดอยู่เทิงพู อืม
เฮ้ย
โยมันลงมา
ใช่นี่
อันนี้
เด้อให้โดให้อีโดให้อีบ๊อบนี่
ไม่เห็นดอก
ก็บ๊อบ
อันนี้ได้เนี่ยนี่
ให้อันนี้ตาบดีก็เองนะบ๊อบ
สมัครใหม่ก็บอบเลย
ห้าสิบหน่วยเอ้ห้าสิบห้าสิบห้าสิบพันกีบ สิบหน่วยเนาะพี่น้อง
มันคอคว่ำกูก็บ่ได้ไปยืนน้ำเขา
โอ้บักกันนี้เราได้มา
นี่
เอาดิเหรอ
ซื้อไปกิน
ยังอีด่ะ
อันนี้เป็นต้นยานางเนาะพี่น้อง
มันตดบ่เลยพักพักมันอันตรายบ่ได้เลยพัก
ต้นยานาง
ใช่
อันนี้นี่พวกตดมันตด
ใช่การเหรอ
อืมมันสีแดงบ่ได้มันสีขาวเลย
ข้าว
เน่าอืม
ตอนนี้
บ่กูสิเอาไปประท้วงแล้วมันเน่า
เอาไปประท้วงแล้วดู
ถ้าเบิ่งก็ไปให้ท้องแล้วเบิ่งมันเน่าก็เปลี่ยน
ไปสุกเดี๋ยวนี้ด่วนบ่ได้กิน
โอเค มันเน่ามันเน่า
ไป
ไปนะมึงฮะ
ง่วยทหาร
เปลี่ยนกัน
ง่วยซื้อมากกับยังซื้อน้ำกัน
กูขี้ขลาดดุกกระสูเอ้ย
พวกเข้าอันนี้บ่มี
เดี๋ยวพี่น้องนี่ก็คือยาที่หมอเพิ่นอันให้เนาะ กินเสา เสาหนึ่งแรงหนึ่ง แล้วก็น้ำยาโอลาโซนเนาะ
มีตอน
กินโอลาโซนน้ำแล้วว่ายันเพื่อ เพื่อมันเป็นไข้ยุงเนาะ แต่ว่าตรวจบ่เห็นหยัง ไข้ยุงก็บ่เห็นนะ ไปบ๊อบบี้เอาไปส่งเอาไปอันนั้นแล้วเอา
ย่างไปอ่ะ
โอ๊ยมันมันเข้ากระเทอะให้ว่าต้นนั่งนะ
เอาเนี่ยเอาอันนั้นเนี่ยแบกไปเอาอันนั้นนั่นสิ
ฮะ อีหยัง
เนี่ยใส่ฮะ
นี่อีหรอกกูเสียมาเองกูหาสิพัดนะ
สิบหมากเนาะ พี่น้องคลิปนี้ก็สิไว้เพียงเท่านี้เนาะ ขอบคุณพี่น้องขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาชมคลิปนี้เด้อพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบาย